เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พันตำรวจโทณัฐพงษ์ส่องโสม สารวัตรสอบสวนสภ.หนองหานค่ะ ได้รับแจ้งจากนายสุรพลชิดนอก ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ บ้านผักตบ ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ว่าถูกอาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงมาโดนหน้าต่างบ้าน ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนางนิพาพันธ์ศรีชุมแสง ซึ่งขณะเกิดเหตุเจ้าตัวไม่อยู่บ้านค่ะ ไปทำงานที่จังหวัดระยอง มีแต่นางปัสิมาคัชรัม อายุ ห้าสิบแปด ปีแม่ของนางนิพาพันธ์และหลานสาวค่ะ มานอนเฝ้าบ้าน ซึ่งในขณะเกิดเหตุนะคะ ได้นอนอยู่ในบ้านค่ะ กระสุนปืนถูกกระจกหน้าต่างแตกหนึ่งบาน ทะลุมุงลวดเป็นอาวุธปืนขนาด เก้า มม ค่ะ มีหัวกระสุนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุหนึ่งหัวค่ะ จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งนางปสิมานะคะ ก็ได้ให้การว่าตนนั้นได้นอนเฝ้าบ้านของลูกสาวทุกวันค่ะ โดยในคืนเกิดเหตุนะคะ ตนนอนอยู่ในห้องนอน ซึ่งอยู่คนละด้านกับจุดเกิดเหตุ ได้ยินเสียงดังมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาดู เพราะว่าเป็นเวลาดึกมากแล้ว กระทั่งรุ่งเช้าค่ะ ได้ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวหุงหาอาหารตามปกติ ระหว่างนั้นค่ะ ก็กวาดบ้านไปด้วย จนมาเห็นเศษกระจกบริเวณที่เกิดเหตุ ก็เข้าใจว่าโดนหินปาบ้าน จึงไปเรียกสามีให้มาดูค่ะ และเห็นเป็นหัวกระสุนปืนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ จึงได้แจ้งผู้ใหญ่บ้าน ต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางไปที่บ้านของนายสมรักมุกพิลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านผักตบ เมื่อไปถึงนะคะ นายสมรักได้ให้การรับสารภาพค่ะว่าตนเป็นคนยิงปืนสามนัดจริง โดยตนยิงสุนัขจรจัดที่มาขโมยกินข้าวในกระติบข้าวในพื้นที่บ้านของตนค่ะ โดยกระติบข้าวหรืออาหารต่างๆที่บ้านตนวางไว้เมื่อใดนะคะ หมาจรจัดก็จะมาลากเอาไปกินจนเกลี้ยงมาหลายครั้งแล้วค่ะ ซึ่งนายสมรักก็ให้การรับสารภาพอีกค่ะว่าไม่ได้ยิงบ้านของพ่อสานิต แต่ทำไมกระสุนไปโดนกระจกหน้าต่างได้ และยินดีรับผิดชอบซ่อมแซมในส่วนที่เสียหาย จากนั้นค่ะนายสมรักก็ได้มอบอาวุธปืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ พบว่าเป็นปืน เก้า มม ค่ะ มีทะเบียนถูกต้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจยึดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
คันว่าเสียผลเสียหยังผมก็สิรับผิดชอบให้ น้องครับเนาะแม่นบ่ล่ะ
มัน
ถ้านายเพิ่นว่าผมบ่ดีผิดเดี๋ยวผมบอกผู้ใหญ่บ้าน ผมกะบ่ได้ว่าเพราะว่าผมยอมรับอยู่ว่าผมได้ยิงอีหลี
เบิ่งกล้องได้บ่
ได้ครับได้ได้ ผมได้ยิงอีหลี
อืม
แต่ว่าผมบ่ได้ยิงคนยิงบ้านยิงซองเพราะว่ามันมีหมาเนี่ยใครก็เห็นเหมือนเนาะหมาตัวนั้นเนาะ
มาตัวกลางป่ะ
คือ
แล้ว
แม่นตัวไล่ล่ะ วันนี้ผมก็บ่ฮู้ว่ามันไปถึงเฮียนเพิ่นได้จังไดบ่ม่วงหลาย
ยิ่งมานี่ก็ติดเด้โอ้ย
แต่ยิงเจตเจต
มาตายนี่ก็ติด
ครับจากเจตนายิงแต่ว่าหมาตัวนี้มันมันบ่มีเจ้าของมันเป็น
มันยิงมาโดนหมาแต่ว่ายังงงลูกสุดไปไปนั่นได้ไง
เป็นหมาจรจัดก็ข่อยงงว่ามันไปจังไดวะ ลูกปืนยี่ห้อหยัง
ครับเขายังไม่ได้ซ้ำไอ้ชันชันสูตร
นี่ละเดี๋ยว ตรวจ
ต้องเบิ่งลูกปืนกันนะ
เขามาได้
ว่าเขาตรวจแล้วนี่ ตัวเขาได้ยิงเลยบ่
ครับครับ
ไปกัน
ผิดผมก็ยอมรับผิด
จักนัดสาม
ผมยิงสามนัดครับผมยิงไล่มันละคุณมันแลนลงห่วยพุ่นน่ะ
อ่า
ปวดผม ผมว่าผมยิงลงคุณนี่ปืนเดี๋ยวนี้
ผมยังว่าอยู่
เออ
ว่าผู้ใหญ่ต้องยิงก็ว่ายิงสามนัด
จังไหนมันก็สิไปอยู่หันจะได้ลูกปืนผมงงนะต้องเบิ่งลูกปืนกันนะว่ามันเป็นลูกปืน
ก็จะยิงไปนั่นเนาะมันไปนั่น